ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว
ดูเหมือนว่ามีเมล็ดผลลงมาบ้าง <laughs> หรือว่าเพราะว่าผมเปิดน้ำเพื่อที่จะ เพาะต้นกล้าตอนนี้เริ่มเพาะต้นกล้าไปแล้วนะท่านผู้ชมนะเอาสีชมพูโอรส อัมเอ็ดดาฮานนะท่านผู้ชมที่เคารพครับอัมเอ็ดดาฮานสายพันธุ์นี้ก็หวานสดชื่นกรอบอร่อยนะท่านผู้ชมหวานสดชื่นกรอบอร่อยอยากจะได้ไปเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> หลายท่านบอกว่าสั่งผลผลิตไปทานแล้วโอ้โห มันดีนะเชียนนะหวานกรอบอร่อยของดีถึงขายให้ไง เอาของดีมาขายให้เอาของดีมาให้ท่านได้ทานกันสีแล้วมันสวยเหลือเกินนะครับ สีสวยสดสวยเลยนะโอรสเข้มๆสวยงามเลยนะครับ ผลผลิตหมดแล้วท่านผู้ชมนะครับผลผลิตหมดแล้ว เมล็ด หมดไม่มีเพราะว่าขายไปพร้อมกับ อะไรก็พร้อมกับ ผลเขานั่นแหละได้ทานเนื้อไปท่านไปเพาะเอาเองนะครับ และผมมี รุ่น นะ รุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยสูงนี่ผมเทียบให้ดูเลยเนี่ยสูงขนาดไหน นี่คือ รุ่นนี้อัมเอ็ดดาฮาน นะครับ อัมเอ็ดดาฮานโอ้โหผมจะยกไหวไหมเนี่ย เอา นี่ เอาดูกัน นะท่านผู้ชมครับรุ่นนี้ โอ้ย ดูโตสวยใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูกัน นี่ ไม่มีเทคนิคการถ่ายทำละเอาแบบ real time real time นะ คือ หลังๆเนี่ยความขี้เกียจเริ่มมาเยือน นะ นี่สูงขนาดไหนนี่ผมต้องใช้กล่องยาวแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวยงามแท้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ คือ การตัดของเราเนี่ยเราต้องตัดรากไปนะ ตัดรากกันไปอย่างนี้นะครับ นี่มีหลายท่านเลย มีหลายท่านเนี่ยบอกเฮ้ยติดตาม ไม่ต้องห่วงดูประจำ ตอนนี้อเมดาฮานเนี่ยโอ้โหเห็นโชว์รากยังนี่เห็นไหมรากใหญ่ดิ นี่ครับส่งลังนี่ลังยาวเลยนะ สูงสวยงามขนาดนี้นะครับ ส่งตรวจ DNA ไปแล้ว ให้ได้รู้ต้นตัวผู้ตัวเมียนะสั่งกันเข้ามานะครับ ดูสิโคนใหญ่ขนาดไหนขนาดนี้หนามปักแล้วนะหนามปักแล้วนะ <laughs> หนามปักและหนามปักมือนะระวัง นี่ฮะท่านผู้ชมนะครับอันนี้รุ่นเพาะเมล็ดนะท่านผู้ชมนะ รุ่นเพาะเมล็ดเพาะเมล็ด นะครับให้ท่านได้สั่งไป ราคาอยู่ที่หน้าจอ อัมเอ็ดดาฮาน นะสีชมพูโอรสสวยงามนะครับ ส่งเข้าประกวดนี่เอาละท่านผู้ชมและอีกส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชม อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ปรับกล้องทำเองเลยง่ายดีนะ อีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่อยากจะได้นอ ที่แยกมาจากต้นแม่เขา นะต้นแม่เนื้อเยื่อเขาเนี่ยนะครับ หน่ออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน มีจำนวนไม่เยอะแล้วเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ นะหน่อขนาดนี้สวยๆอย่างนี้ให้ท่านได้ดูกันนี่ดูเลยนะ หน่อใหญ่หน่อสวยเราทำการตอนนะตอนมาเสร็จแล้วก็นำมาชำในถังแล้ว ยาวนานเป็นปีดีดักนะครับยาวนานยาวนาน นะ ชำมาจนเกิดเป็น อะไรอ่ะไม่ตายแล้วว่าอย่างนั้นอ่ะ นะครับไม่ตายแล้วรากเดินแล้วนะแทงยอดแทงอะไรเรียบร้อย ท่านเอาไปปลูกได้เลยนะครับอีกไม่นานอ่ะปีกว่าออกแน่นะปีกว่าออกแน่เอาลงไปที่พื้นดินของท่านเนี่ยจะโตไวเอามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเอาในราคาขึ้นหน้าจอให้เห็น นะรวมส่งแล้วนะ <laughs> ผมส่งให้ท่านเลยอาจไป2ถังใหญ่ๆเลยครอบกันไปส่งให้ท่านไปเอ้าสนใจสั่งกันเข้ามาเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย